สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva ใน Ragnarok Gravity Class สี่ ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาสรุปกิจกรรม Ragnarok Starhall Mission ครับ ซึ่งกิจกรรมตัวนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด และมันจะสิ้นสุดกิจกรรมครับวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเก้า ครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า จี ที เขาไม่ได้เขียนผิดนะครับ เพราะเขามีระยะเวลาเล่นให้เราประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับมันค่อนข้างจะเป็นกิจกรรมเส้นตรงไม่ค่อยมีอะไรยุ่งยากมากมายครับ ส่วนมากก็จะให้เราทำ quest daily ด้วยการล่ามอนล่าบอส monster ที่มีอยู่ในเกมณปัจจุบันตอนนี้ครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการส่ง quest ประจำวันนั่นเอง โดยในส่วนของการล่ามอนหรือส่ง quest เนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่บางส่วนครับ โดยต้องบอกก่อนเนาะในคลิปนี้ผมจะมีการเล่นทั้ง in-game แล้วก็ดูข้อมูลทางหน้าเว็บไซต์ครับเพราะว่าบางกิจกรรมเนี่ยมันยังทำไม่ได้ด้วยตัวเงื่อนไขของเวลานั่นเองครับผม ตรงไหนที่ผมสามารถอธิบาย in-game ให้เพื่อนๆดูได้เนี่ยผมจะข้ามข้อมูลหน้าเว็บไซต์ไปเร็วๆแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เยินเยอะเกินไปครับ เงื่อนไขการเข้าร่วม mission ตัวนี้นะครับจะมี สอง เงื่อนไข เงื่อนไขแรกก็คือตัวละครตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบและอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือตัวละครตั้งแต่เลเวล ห้าสิบเอ็ด จนถึง สองร้อยห้าสิบ ครับ โดยตัวละคร หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ยเมื่อเราคุย quest ลำดับแรกเสร็จเรียบร้อยเราจะได้ในส่วนของเหรียญที่ชื่อว่า Hero Token มา สิบ อัน แล้วก็ New Adventure Clover มา หนึ่ง อันครับ แต่ตัวละคร ห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบ เราจะได้ Hero Token มา สิบ อัน ซึ่งตรงนี้มันตีความหมายได้ว่าเขาอะอยากให้เราปั้นตัวครับ เพราะเมื่อเราปั้นตัวเราได้ของอีเวนต์ตรงนี้มาเพื่อช่วยเหลือในการเก็บเลเวล นี่ก็คือในส่วนของหน้าตา Hero Token ครับ และก็ New Adventure Clover เนี่ยคุณสมบัติของมันค่อนข้างจะดีมากๆครับ Max เอช พี บวก สองร้อยห้าสิบ Max เอช พี บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวละคร base ต่ำกว่า สองร้อย เพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี จากมอน สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความต้านทานต่อมอนทั่วไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อสวมใส่กับ Eden Group ที่เป็น หนึ่งถึงเก้าเก้า อ่ะเนาะ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ตลอดครับ เหมือนคุณใส่การ์ด Moonlight หรืออาจจะคล้ายๆกับ เอ จี Up ก็ได้ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปลองใช้งานดูอีกทีนะครับ แล้วก็ได้ เอ พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ลด วี ซี ที ลง สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เลเวลครับ ได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค มาบวก หนึ่ง ครับผม มีผลถึงเลเวล ร้อย ก็คือเลเวล หนึ่งร้อย คุณจะได้ เอ ที เค ร้อย แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อย ครับ เมื่อคุณสวมใส่กับ Eden Group Advanced ชุด Eden ที่มันเลเวลเกิน หนึ่งร้อย เป็นต้นไปแล้วอ่ะ มันจะได้ เอ พี ดี เพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วี ซี ที ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรง base เอ ที เค ตรงนี้เหมือนเดิมครับ แต่จะมีผลถึงเลเวล สองร้อย เนาะ ก็คือใช้งานกันได้แบบยาวๆก่อนขึ้นคลาส สี่ เลยครับ ไอเทมนี้ก็จะถูกลบในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเก้า นั่นเอง ส่วนใครอยากรู้ว่าชุดอีเดนหายังไง แลกยังไง คลิกลิงก์ด้านขวาครับ ผมทำมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว และในส่วนของ New Adventure Clover เนี่ย มันไม่ได้ทิ้งหายไปไหนครับ ถ้าคุณปั้นตัวตั้งแต่เลเวล หนึ่ง และคุณ สองร้อย แล้วเนี่ย คุณเก็บไว้ในตัวของคุณกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งรอบ เขาจะเอาในส่วนของ Event Adventure ของคุณไป และก็จะให้รางวัลชดเชยเป็น Hero Token กลับมาถึง สองร้อยห้าสิบ อันครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่เอาขี้เกียจปั้นตัวใหม่ คุณจะได้ Hero Token มาแค่ สิบ อันเท่านั้นในการคุยครั้งแรกครับ โดยที่ quest ตัวนี้สามารถทำได้ทุกตัวละครใน ไอ ดี ครับ ลำดับถัดมาก็จะเป็น quest Daily หัวข้อแรกก็เกี่ยวกับการกำจัดมอนครับ ตั้งแต่เลเวล สองร้อย สองร้อยสี่สิบ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบทับสอง ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมพาไปดูใน in game แล้วกันเนาะ ภารกิจเลเวล สองร้อย ครับ เมื่อเรากำจัดมอนทั้ง สี่ ชนิด เราจะได้ในส่วนของ Hero Token มา ห้า อัน ซึ่งณตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าในแต่ละช่วงเลเวลที่เขาให้เราไปกำจัดอ่ะ มันต้องกำจัดทั้งหมดหรือว่ามันจะเลือกกำจัดได้ทีละตัวครับ ส่วน สองร้อยสี่สิบทับหนึ่ง ก็ไปกำจัดมอนที่เห็นอยู่ณตรงนี้ครับ และเราก็จะได้ในส่วนของ Hero Token มาอีก สิบ อันครับ สองร้อยสี่สิบทับสอง กำจัดมอนในวามุนสเฟียได้ Hero Token มาอีก ยี่สิบ อัน และถ้าคุณเป็นคนแข่ง อาร์ โอ เอส ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ และใส่ costume ที่เห็นอยู่นะตรงนี้เนี่ย คุณจะได้รางวัล สอง เท่าทันทีจาก quest ที่คุณรับมาไม่ว่าจะเป็น quest ตีมอน หรือ quest ส่งของครับ เช่นคุณทำ สองร้อยสี่สิบทับสอง ตรงนี้ คนปกติได้ ยี่สิบ คุณจะได้เป็น สี่สิบ ทันทีครับ quest ทุก quest รีทุกตีสี่ครับ แต่ถ้าคุณรับ quest มาแล้วคุณรู้สึกว่าไม่พอใจในการไปตีในสถานที่นั้นๆ หรือเป็นการรับ quest มาผิด เขาจะให้คุณยกเลิกภารกิจที่รับมาได้ เช่นผมเลเวล สองร้อยสี่สิบ แต่ผมดันลั่นไป Enter รัวๆเนี่ย ผมรับ quest เลเวล สองร้อย มา แล้วมันได้ในส่วนของ Hero Token น้อยครับ ผมก็ต้องใช้เงิน ห้าแสน เซนนี่ครับ ในการยกเลิกภารกิจ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ใหม่เพื่อรับ quest สองร้อยสี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นทับหนึ่งหรือทับสองครับ หัวข้อ Reset Cooldown เนี่ยสำหรับคนใจร้อนครับ ไม่อยากรอตีสี่ใช้เงินแก้ปัญหา สอง เอ็ม หรือใช้ผลไม้เพิ่มพลังก็ได้ สอง อันครับ ต่อมาเป็น quest ส่งของนั่นเองครับ จะมีทั้งหมด สาม เอ็น พี ซี แต่เงื่อนไขมันก็ไม่ได้ยากครับ เอ็น พี ซี ตัวแรกก็คือ เอ็น พี ซี แซก ครับ ให้คุณส่งเกชาดสิบ อันเงิน หนึ่งแสน เซนนี่ได้ Hero Token สี่ อัน quest ที่ สอง เป็นของคูบิกครับ คุณต้องส่ง quest แรกให้ครบ สองร้อย ครั้ง คุณถึงจะมาส่งที่เขาได้ คุณก็จะได้อีก สี่ อันเป็น แปด อันครับ และ quest สุดท้ายก็เหมือนกันครับ คุณต้องส่งในส่วนของคูบิกให้ครบ สองร้อย ครั้ง แล้วก็มาส่งให้เฮกเซตอนอีก สองร้อย ครั้งครับ ในส่วนของคูบิกจะใช้ Temporal Fragment สิบ อันเงิน หนึ่งแสน ในส่วนของเฮกเซตอนใช้ Meteorite Dust สิบ อันเงิน หนึ่งแสน เช่นกันครับ quest นี้คุณสามารถรับพร้อมกันได้ ถ้าคุณผ่านทุกเงื่อนไขใน หนึ่ง วันครับ เท่ากับว่าคุณทำหนึ่งวัน คุณจะได้ สิบสอง เหรียญ Hero Token ครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น คุณสามารถหามันได้มากกว่านั้นครับ ถ้าคุณขยันมากพอ เพราะ quest เนี้ยมันรีทุก หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณเฝ้าอยู่จอเนี่ย หนึ่ง เอ็น พี ซี คุณจะได้ทั้งหมด เก้าสิบหก เหรียญครับ และถ้าคุณผ่านทุกเงื่อนไข คุณรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน คุณจะได้ สองร้อยแปดสิบแปด เหรียญต่อ หนึ่ง วันครับ แต่ผมว่ามันทำไม่ได้ขนาดนั้นหรอก เต็มที่เราก็อยู่หน้าจอได้ประมาณสัก ส สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี ซี Hero Token Shop ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เราต้องเอา Hero Token มาแลกครับ อันแรกที่เราทุกคนควรจะแลกนั่นก็คือในส่วนของ Event Hero Badge ครับ ตัวนี้เป็นตาสัญลักษณ์ที่เอาไว้ลงดันบอส ซึ่งถ้าเราไม่มีตรงนี้เราจะไม่สามารถลงดันบอส เพื่อไปเก็บหินไว้แลกของหรือ option ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ในลำดับถัดไปที่ผมจะอธิบายให้ฟังได้ครับ และเมื่อคุณได้ Hero Badge เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณทำการเดิน quest เหมือนที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้า คุณก็เก็บ Hero Token สะสมสะสมเอาไว้ แล้วก็มาแลกของอย่างอื่นได้ครับ ใครมีหมวกแลบแต่ไม่รู้จะบวกยังไง ก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้ เพราะอันนี้คือกล่องบวกสิบหมวกแลบครับ ฝากคลังได้เดลให้กันไม่ได้ ใช้ทั้งหมด ห้าร้อย อันเกวูฟโซลิงตัวนี้มันมาในกิจกรรมปั้นตัวช่วงคลาสเสริมซึ่งผมมามีแล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถมาแลกได้ครับ ผมพูดคุณสมบัติ หนึ่ง อันที่ทุกคนน่าจะรู้สึกว่ามันโอเคที่สุดนะครับ ก็คือใส่กับคอร์สฟ้าแล้วคุณจะได้เจาะร้อยทันทีครับ ขยับขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย อัน มีทั้งหมดอยู่ ห้า หัวข้อครับ หัวข้อที่ทุกคนอยากจะได้แต่ไม่เคยได้เลยในกิจกรรม ห้า ปีถ้าดวงไม่ดีพอครับ นั่นก็คือในส่วนของ Angel Spirit Mask ครับ มีทั้ง Melee Magic แล้วก็ Range เนาะ Melee ก็คือสายระยะใกล้ครับ Magic ก็คือสายเวท แล้วก็ Range ก็คือสายระยะไกล ตรงเนี้ยมันสามารถ option ได้ การ option เนี่ยมันต้อง option มาตั้งแต่กิจ ห้า ปีครับ ซึ่งมันก็จะหมดในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ต่อให้คุณได้มาในช่วงที่คุณทำกิจกรรมตรงเนี้ย และคุณเอามันมาใช้อะก็ยังแรงอยู่ดีครับสำหรับหน้ากากตัวนี้ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ Costume Hero Headband ครับ ตัวนี้เมื่อใส่ได้ อี เอ็กซ์ พี จากมอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีแดงครับก็จะเป็นสำหรับสายฟาร์มเนาะ เพิ่มอัตรา drop ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สินค้าแลกได้ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง ตัวละครครับ เจ็ด ชิ้นตั้งแต่ไอเทม สอง ถึงไอเทม เจ็ด ฝากคลังได้ทั้งหมด ไอเทมแรกไม่สามารถฝากคลังได้ครับ และนอกจากนั้นมันยังไม่จบครับ ให้คุณซื้อแบบการันตีได้แล้ว มันยังสามารถให้คุณเอาโทเค็น ห้าสิบ อันมาสุ่มได้ด้วยครับ ในการสุ่มเนี่ยจะมี เอส เอส อาร์ อยู่ สาม ชิ้น ซึ่ง เอส เอส อาร์ ก็จะเป็น costume Valkyrie Hair ตรงนี้ผมไม่ได้ชอบมันมาก แต่บางคนเขามองว่าสวย อันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่รสนิยมครับ คอร์สสามารถเทรดได้ ฝากคลังได้ แล้วก็เอาไป option ได้ครับ แต่ที่ผมชอบคือ costume อันนี้ครับ Lord of Death Shield เป็น costume ส่วน garment นั่นเอง ใส่แล้วคิดว่าน่าจะเท่อยู่พอสมควรครับ อีกอันก็จะเป็น Meteorite Fragment Pick Box นั่นเองครับ เมื่อเราเปิดกล่องออกมาเนี่ย เราสามารถเลือก Meteorite Fragment ต่างๆได้ ห้า ชิ้นครับ ไอ้ที่มันแพงก็จะเป็นในส่วนของ Spell แล้วก็ Stamina เนาะ ก็ถ้าได้มาก็เลือก สอง อันนี้แหละ เอาไว้ส่ง quest เอ็ม พี ส่วน เอส อาร์ อันแรกครับ ก็จะเป็นตัว option ประดับสล็อตสามของ อี พี สิบแปด นั่นเองครับ ถ้าคุณอยากใส่ สอง ข้าง คุณก็ต้องมีแบบนี้ สอง อัน อีกอันก็เป็นตัว Enchant Selection สล็อตสาม ในส่วนของ Armor ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อมัฟหรือรองเท้าครับ ที่เหลือไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ มันเป็นของเกลือๆทั่วไปที่มันค่อนข้างจะออกง่ายกว่าในส่วนของ เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ครับ หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็น Biosphere Craft and Upgrade ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ และเราจำเป็นต้องมีเลเวลตั้งแต่ สองร้อย ขึ้นไป หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือการ craft อัปเกรดอุปกรณ์วามุนและก็ให้ quest ประจำวันกับเราในแบบ normal แล้วก็ hard นั่นเองครับ ในการลงไปล่ามอนใน dungeon ต่างๆ โดยเราต้องมีในส่วนของ Hero Bear เอาไว้ในครอบครองด้วย ซึ่ง quest ตัวนี้ไม่สามารถทำ Day one ได้เลย ยกเว้นคุณจะรี cooldown เท่านั้นคุณถึงจะทำ quest Day one ได้เพื่อให้ Hero Token ของคุณครบ ห้าร้อย อัน และก็เอามาซื้อ Hero Base ตรงนี้เพื่อไปเดิน quest ล่าบอสในลำดับถัดไปครับ โดยการที่ได้มาครับ ไม่จำเป็นต้องไปรีทุกวันก็ได้สำหรับบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้รีบอะไรนะครับ แต่ผมจะลองคำนวณคร่าวๆให้ว่า หนึ่ง เดือนทุกคนสามารถหามันได้เกือบเกือบ หนึ่งพัน Hero Token ครับ โดยการส่งเกชา ห้า ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วันครับ เราจะได้มา ยี่สิบ Hero Token และเราก็ทำ quest สองร้อยสี่สิบทับหนึ่ง เราจะได้มาอีก สิบ โทเค็นต่อ หนึ่ง วันครับ รวมกันก็เป็น สามสิบ โทเค็นต่อ หนึ่ง วัน ใน หนึ่ง เดือนเราก็จะได้ เก้าร้อย โทเค็นครับ ซึ่ง Hero Base ตรงนี้มันใช้แค่ ห้าร้อย เราก็จะใช้ระยะเวลาแค่ สิบหก วันเท่านั้นครับ เมื่อเรามี Hero Base แล้ว เลเวลถึงแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี เรียบร้อย เขาจะให้เรารับภารกิจประจำวันครับ มีในส่วนของ normal mode แล้วก็ hard mode ครับ ใน normal mode เนี่ย เขาจะให้เราไปกำจัด Unknown Swordsman ใน Esda Biolab ครับ และเราจะได้รางวัลที่ชื่อว่า Dungeon Essence มา หนึ่ง ชิ้นครับผม Dungeon Essence ตัวนี้ครับ มันทำอะไรได้ เดี๋ยวผมไปพูดในลำดับต่อไปแล้วกัน ซึ่งตรงนั้นจะเห็นภาพชัดกว่าครับ ลำดับที่ สอง ก็จะให้เราไปฆ่าเต่าแดงใน Hard Mode ของ dungeon มันนะ แล้วเราจะได้ Dungeon Essence มาอีก หนึ่ง อันครับ อันที่ สาม เขาจะให้เราไปฆ่า Fallen Sakai ใน Tomb of Remorse ได้อีก หนึ่ง อัน และก็อันลำดับที่ สี่ ครับ ให้เราไปฆ่า Twist God of Freya ครับ ซึ่งก็เป็น Hard เหมือนกัน และเราก็จะได้ในส่วนของ Dungeon Essence มา หนึ่ง อันครับ การสำรวจ dungeon หนึ่งก็จะเป็น dungeon ระดับสูงครับ ซึ่งมันจะ reset ทุก สาม วัน ตัวที่จะให้เราไปตีนะครับ ก็คือ Phantom of Andariel หรือกบดำที่เรารู้จักกันเนาะ Dungeon Essence สอง อันครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมถามในคุยล่างพรว่าเลือกตีแค่เลเวลหนึ่งได้ไหม เขาไม่ตอบครับ แต่ผมคิดว่ามันก็คงเหลี่ยมได้แหละ ก็ตีแค่เลเวลหนึ่งให้มันผ่าน quest ครับ เพราะว่าเลือดมันน้อยแค่ หกร้อย ล้านเท่านั้น ในส่วนของ Memory of Thanatos ครับ ก็เป็นดันธานาที่เรารู้จักกันเนาะ มันไม่ยากอะไรเลย แค่เราตีธานาปกติเราก็ได้แล้ว สี่ อัน ซึ่งธานาปกติไม่ drop การ์ด แต่ถ้าใครอยากได้การ์ดจากธานาดำด้วย และอยากได้ essence ด้วยก็ต้องตีตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้เลือกดีๆ เพราะถ้าคุณเลือกผิด คุณจะตีสลับสีกันไม่ได้ เช่นใจคุณตั้งใจจะเป็นธานาดำแต่ดันเลือกธานาธรรมดา วันนั้นคุณก็ฟาวไป คุณก็ไปตีธานาธรรมดา พรุ่งนี้คุณก็ค่อยมารับมันดีๆ แล้วก็เลือกเป็นธานาดำครับ ตัวที่ สาม ก็จะเป็นเฟนริวครับ ที่อยู่ใน Giffen Knight Arena ที่เป็น Knight Mode นะ ไม่ใช่แบบตัวธรรมดาที่เราเคยฆ่ากันในสมัยก่อนครับ แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นเบลติจูดครับ ซึ่ง quest ที่เรารับมานะครับ ผมแนะนำให้ทำตามนี้ หนึ่ง ทานาครับ ไม่ว่าจะเป็นดำหรือขาว คุณได้สี่ essence กบดำเลเวลหนึ่งได้สอง essence ก็เป็น หก ครับ Unknown Swordsman ได้หนึ่ง essence ก็เป็น เจ็ด และเต่าแดงได้หนึ่ง essence ก็เป็น แปด ครับ เดือนหนึ่งคุณจะได้ essence มาทั้งหมด ส องร้อยสี่สิบ อัน และ Essence ตัวนี้สามารถที่จะฝากคลังได้แล้วก็ trade ให้คนอื่นได้ครับ และ ไอ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันยังพาเรา warp ไปในสถานที่ dungeon ต่างๆได้ด้วย ยกเว้น Griffin Knight เนี่ยคุณต้องไปรับ quest ที่ Griffin Inn เจ็ดห้าหกสอง ตรงนี้ก่อน ถึงจะสามารถเข้า dungeon ได้ครับ ที่เหลือไปได้หมดเลยโดยผ่านตัวนี้ครับ แต่ไปไม่ฟรีนะ ใช้ Hero Token สิบ อันครับ และตัวเขาเองยังไม่จบครับ ยังให้ buff พิเศษเราด้วยครับ เมื่อเรามอบ Hero Token ให้เขา ห้า อัน เราจะเลือก buff ได้ครับ buff อยู่ได้ สามสิบ นาที มี buff ตีใกล้ buff ตีไกล แล้วก็ buff ทางเวทครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอครับ เขาก็ยังเป็น เอ็น พี ซี ที่ขายของให้เราด้วย นั่นก็คือวามุน Refine Hammer นั่นเอง ก็จะเป็นการตีบวกชุดวามุนไม่ว่าจะเป็นเสื้อ รองเท้า muff ครบทั้ง สี่ ซีซั่นเลยครับ ซีซั่นไฟ ซีซั่นน้ำ ซีซั่นพืช แล้วก็ซีซั่น Undead ครับ จะใช้ในส่วนของ Hero Token หนึ่งร้อย อัน แล้วก็ Essence Dungeon อีก ห้าสิบ อันครับ ค้อนตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นซีซั่นไหน มันจะตีชุดเกราะให้คุณเนี่ย เก้าถึงสิบเอ็ด ครับ ถ้าชุดคุณบวก สิบเอ็ด แล้ว คุณใช้ค้อนตัวนี้ มันจะสามารถดันขึ้นไปได้ถึงบวก สิบสอง เลยครับ และการใช้งานทุกครั้งเนี่ย จะใช้ในส่วนของ rune แต่ละซีซั่นในการตี จะใส่เสื้อไฟก็ต้องใช้ Flame Rune ครับ ถ้าคุณจะใส่เสื้อน้ำคุณต้องใช้ Ice Rune ถ้าคุณจะใส่เสื้อพืช คุณต้องใช้ Plant Rune ครับ ถ้าคุณจะใส่เสื้อ Undead คุณต้องใช้ Dead Rune ครับ เรามาดูในอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะมี นั่นก็คือการสร้างอุปกรณ์ Biosphere Observer ครับ การสร้างอะครับจะใช้ Flame Ice Plant Dead Rune อย่างละ สามร้อย อันครับ Event Dungeon Essence ห้าร้อย อัน แล้วก็เงิน ยี่สิบ ล้านเซนนี่ครับผม คุณสมบัติลด delay ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก หนึ่งร้อย คุณสมบัติตรงนี้อยู่ตลอดแม้กิจกรรมจะหมดไปแล้ว แต่ในช่วงระยะเวลากิจกรรมความสามารถที่เพิ่มมาก็คือลด damage ทางกายภาพเวทมนต์จากวามุน sphere ทั้ง สี่ ด่าน เพิ่ม damage ทางกายภาพและเวทมนต์ต่อมอนวามุน sphere ทั้ง สี่ ด่านเช่นกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกๆ base Strength AGI Vit Int Dex Luck ยี่สิบเนี่ยเพิ่ม Power Str Vit เอช พี แอล Con ซี อาร์ ที อย่างละบวกหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ไปคำนวณกันเอาเอง คุณมี status เท่าไหร่ และคุณจะได้ T stat ข้างหลังเป็นเท่าไหร่ครับ และก็ยังเพิ่ม damage ต่อศัตรูทุกขนาดให้คุณอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งเวทและก็กายภาพ ลด fix cast time อีก ศูนย์จุดสาม ครับ ถือว่าโคตรจะดีครับ trade ให้กันไม่ได้ แต่ฝากคลังได้ครับตัวนี้ และส่วนสุดท้ายที่เธอคนนี้จะทำให้เราครับ นั่นก็คือการ enchant แล้วก็อัปเกรดสล็อตสามสิบสอง อุปกรณ์ Biosphere นั่นเองครับ แต่การที่เราจะเอามาอัปเกรดหรือ enchant เนี่ย เราต้องมีอุปกรณ์เสื้อ muff รองเท้าบวกขึ้นไปครับ ในส่วนของช่อง สาม เนาะและต้องออฟ enchant slot สี่ มาก่อนครับ enchant slot สี่ ก็จะคือช่องแบบนี้เนาะในส่วนของวามุนเมื่อกี้มันจะไม่มีออฟพิเศษแบบเสื้อเกวูฟมันก็จะเป็นออฟเอจิเด็กลักอะไรแบบนั้นครับ เมื่อ enchant แล้วจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแตกครับ วัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยก็จะอยู่ขึ้นตามแต่ละธาตุของเสื้อครับ ก็ใช้ Dungeon Essence ห้าสิบ อันเงิน ห้า ล้านเซนนี่ครับ คุณสมบัติข้ามไปก่อนเนาะ เพราะว่าเยอะแยะมากมายมาหาอ่านเอาตามหน้าเว็บได้ครับ ต่อมาเป็นการ Enchant Slot สอง ครับทำเหมือน Slot สาม ทุกอย่าง Essence ตรงนี้จาก ห้าสิบ จะเหลือแค่ สามสิบ ครับ ในส่วนของ Option ก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันเอาเองเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับ เมื่อ Option แล้วก็สามารถที่จะมาอัปเกรดมันได้ โดยการอัปเกรดเนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์ Enchant Slot สอง มาก่อนครับ และการอัปเกรดจะทำได้ทีละขั้นครับ มีโอกาสล้มเหลว แต่ถ้าล้มเหลวแล้วเนี่ยเสื้อที่คุณ off แบบนี้มันจะไม่หายครับมันจะหายแค่วัตถุดิบเท่านั้น เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จครับ เลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง เลเวลสามไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสาม เลเวลสี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสี่ เลเวลห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ จบในส่วนของข้อมูลครับ
ส่วนวัตถุ
ที่เหลือเป็นการทำให้ดูใน in game นั่นเองครับ การเริ่ม quest ให้มาพิกัดที่ผมอยู่ณตรงนี้ครับ ก็คือลานกิจกรรมที่เราทำ เอ็ม พี กันนั่นแหละ แล้วคุยกับ Star Hall Mission เข้าไปครับ เขาจะส่งเรามาในพื้นที่ Hall of Star ครับ แล้วก็ให้เราเดินขึ้นมาคุยกับ เอ็น พี ซี Noah ตัวนี้ได้เลยครับ ลำดับแรกผมจะเอาตัวเลเวลที่อยู่ในเงื่อนไข หนึ่งถึงห้าสิบ มาคุยก่อนครับ เลือกหัวข้อแรกครับ หลังจากนั้นเลือกหัวข้อที่สองครับ เขาก็จะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ทั้งหมดอีก ห้า ตัว ตามจุดเหลืองที่มันขึ้นนะตรงนี้ครับ โดยที่เราจะเลือกคุยกับตัวไหนก่อนก็ได้เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้เรียงนะ แต่ถ้าใครจะคุยตามคลิปนี้แบบผมก็ได้ครับ เลือกหัวข้อสุดท้ายครับ ข้ามมาตามคำแนะนำของ โนอา นะ หลังจากนั้นก็เดินซ้ายมาครับ เลือกมาล่างๆครับ ข้ามมาตามคำสั่งของ โนอา มาซ้ายสุดครับ คุยกับ เฮกเซตอนครับ คุยกับครูบิกครับ เลือกหัวข้อเหมือนเดิมเลย และตัวรองสุดท้ายครับ ให้เรามาคุยกับเซ็กครับ และหลังจากนั้นก็ให้เรากลับไปคุยกับ โนอา ครับ เลือกหัวข้อแรก และเลือกหัวข้อที่สองครับ ซึ่งมันจะไม่ได้ของใช่ไหม ให้เราคุยอีกรอบนึง เลือกหัวข้อแรกครับ และเลือกหัวข้อแรกอีกหนึ่งที และเมื่อ quest ตรงนี้เด้งหายไปเรียบร้อยแล้ว ให้คุยกับเขาอีกหนึ่งทีครับ เลือกหัวข้อแรก และก็เลือกหัวข้อที่สองครับ เราก็จะได้ในส่วนของรางวัลมาแล้ว ซึ่งถ้าตัวต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ด ก็จะได้ Hero Token สิบ อัน และก็ได้ New Adventure Clover มา หนึ่ง อันครับ เมื่อเราใส่แล้วก็ได้คุณสมบัติที่ดีอยู่พอสมควรเนาะ แล้วก็เอาไปใส่ร่วมกับ Eden อะไรที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านั้นครับ แต่ถ้าเป็นตัวเลเวลเกิน ห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป เราจะได้แค่ Hero Token มา สิบ อันเท่านั้นครับ เหรียญตัวเนี้ย ติดตัวละครนะ ฝากคลังไม่ได้ ต่อไปเป็นการรับ Daily Quest เนาะ ก็ให้คุยกับ โนอา ตัวเดิมนั่นแหละ และเราก็เลือกหัวข้อที่สองครับ รับแล้วก็ยกเลิกภารกิจประจำวัน ณ ตรงเนี้ยผมจะเลือกภารกิจ สองร้อยสี่สิบทับหนึ่ง มาก่อน ได้นากาเบดเมนต์ครับ ก็ไปกำจัดให้ครบ ห้าสิบ ตัว แล้วก็กลับมาส่ง quest ที่เขาครับ ในส่วนของนากาเบดเมนต์ผมไม่เดินมาให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนน่าจะเดินมาเป็นแล้ว เพราะว่าคลิปผมก็มีเยอะแยะและวิธีการมานะครับ นี่นะ quest มันก็จะขึ้นอยู่แบบนี้เนาะซึ่งไอ้สอง quest ข้างบนอ่ะเป็น quest ที่อยู่ในนากา basement ของมันเองอยู่แล้วครับ เมื่อเรากำจัดมอนตามที่เรารับ quest มาไม่ว่าจะช่วงเลเวลอะไรเรียบร้อยแล้วครับ กลับมาคุยกับโนอาเรื่องหัวข้อที่ สอง เหมือนเดิมครับ เขาก็จะให้โทเค็นเรามาอีก สิบ ชิ้นครับ แล้วถามว่าถ้าเรารับ quest สองร้อยสี่สิบทับหนึ่งไปแล้ว แบบในคลิปนี้เราจะไปรับ quest อื่นได้ไหมต้องบอกว่าทำไม่ได้ครับ เราสามารถเลือกทำได้ quest เดียวเท่านั้น หรือถ้าไม่อยากรอจ่ายเงินมา สอง ล้านกับผลไม้เพิ่มพลัง สอง อันครับผม หลังจากนั้นก็ให้เรามาทางซ้ายครับ และก็ให้เรามาคุยกับเซกครับ ตัวเนี้ยจะให้เราส่งเกชาสิบอัน แล้วก็เงิน หนึ่งแสนเซนี่เนาะ เห็นอะไรไหมครับ อันละ สามหมื่น เลยนะ สายฟาร์มที่ชอบไปจกมังกรเนี่ย สนใจมาจกเกชาดไหมครับ น่าจะร่ำรวยนะครับผม หลังจากได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็กลับมาคุยกับเขาอีกหนึ่งรอบครับ เลือกหัวข้อช่วยเก็บความทรงจำ เลือกเข้าใจแล้วครับ คุยครั้งแรกเป็นการรับ quest คุยครั้งที่สองเป็นการส่ง quest ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ Event High Adventure มาหนึ่งชิ้นเนาะ แต่เรายังไม่ได้ในส่วนของ Hero Token เลย สี่ อัน ซึ่งข้อมูลหน้าเว็บได้ สี่ อัน เดี๋ยวผมขอคุยอีกทีหนึ่งครับ ต้องกลับมาคุยอีกหนึ่งชั่วโมง อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมข้อมูลไม่ตรง ตรงนี้ใครมีคำตอบว่าทำไมถึงไม่ได้ Hero Token สี่ อัน ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยนะครับ เอ็น พี ซี Dick ครับ Hero Shop เอา Hero Token มาทั้งหมด ห้าร้อย เราจะได้ Hero Base ครับ ของที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตามจำนวนที่ทางหน้าเว็บไซต์แจ้งไว้ครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น เอ็น พี ซี Biosphere ครับ ตัวนี้ต้องมีเลเวล สองร้อย ขึ้นไป จะมีรับ dungeon ประจำวันระดับง่ายกับระดับสูง ใช้บริการ buff รับ buff พิเศษครับ ซื้อวามุน hammer สร้างวามุน Observer แล้วก็ Enchant อุปกรณ์วามุนนั่นเองครับ ก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับ quest Ragnarok Starhall Mission ในปี สองพันยี่สิบห้า ต่อปี สองพันยี่สิบหก ครับ ก็มาลองทำกันทุกวันนะครับ quest ไม่ยาก จะได้เอาไปสร้างในส่วนของแว่น หรือจะไป off ในส่วนของเสื้อวามุนอะไรก็สุดแล้วแต่ครับ ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจไง ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม ผมขอให้ทุกคน enjoy กับกิจกรรมนี้และได้ของรางวัลตามที่ทุกคนตั้งเป้าเอาไว้ไม่ตกหล่นอันไหนครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ